มาครับมาดูการสุ่ม skin นะครับอีดิธนะครับกับตัวของนะฮะซาเวียนะครับนะฮะว่าจะหมดกันเท่าไหร่นะครับเรามีเพชรอยู่ทั้งหมด 69,479 นะครับนะ 69,479 นะครับก็พี่จะสุ่มทีละ 450 เลยนะครับก่อนอื่นที่เราจะสุ่มเนี่ยเรามาดูมาครับเดี๋ยวพี่ว่านะครับแนะนำการเติมเงินผ่านเว็บนะครับ cocodp นะครับนะเข้ามาที่เว็บนะครับของ cocodp นะตามลิงก์นะครับที่พี่ว่าปักหมุดได้เลยนะครับเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่านะฮะส่วนลด 14% นะครับและสามารถเติมได้หลายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น Honkai Genshin หรือนะตัวของ PUBG Mobile นะครับแต่เราเนี่ยจะเติม Mobile Legends นะเข้ามาที่หน้าของ Mobile Legends นะครับนะเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยครับปลอดภัยเชื่อถือได้นะเร็วจัดส่งนะครับนะจัดส่งเร็วนั่นแหละนะครับเข้ามาตรงนี้ก็ปุ๊บ กรอกเลข ID เลขเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เราอยากเติมเลยครับอันนี้พี่ว่าจะมาแนะนำนะครับของ Wiki Diamond Pass นะครับถ้าเกิดเติมในเกมเนี่ยจะอยู่ที่นะฮะ70 บาทนะครับแต่ว่าเติมผ่านนะครับของ cocodp เนี่ยจะเหลืออยู่แค่62 บาทนะครับถ้าเกิดเติมผ่านของ Coco In เนี่ยจะเหลือแค่ 61.38 นั่นหมายถึงว่าแพ็กเกจอื่นๆเนี่ยถ้ายิ่งเติมเยอะก็จะยิ่งถูกครับหรือตัวอย่างของ Twilight Pass นะครับที่นะฮะเติมเนี่ยในเกมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 349 ถึง บวกบวกขึ้นไปอีกนะครับถ้าเติมผ่านของนะโคโค่นะฮะ จะเหลือแค่320เองนะครับจะเหลือแค่320เองนะครับ กรอกรายละเอียดทั้งหมดเสร็จปุ๊บมากรอกอีเมลครับเพื่อยืนยันรับใบเสร็จครับใบเสร็จตัวนี้สามารถเอาไปยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของ ID ได้ด้วยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดการสั่งซื้อเลยครับง่ายง่ายมากๆเลยครับถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองเติมนะครับลองเข้ามาเติมกันได้นะครับสำหรับ cocodp นะครับปลอดภัยนะครับเติมง่ายส่วนลดเยอะนะครับนะแล้วไปกด skin ที่เราชอบกันนะไปฮะ ร้านค้ากิจกรรมกันก่อนดีกว่าครับก็มี800 800นะฮะ2อันก็ 1,600 นะครับ แล้วก็ มี warp นะครับน่าจะมี warp นะเอฟเฟกต์ warp นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เกิดนะครับ เอฟเฟกต์สังหารครับ มันเขียนคำว่าอะไรวะสังหารเนี่ย มันเขียนคำว่าอะไรวะมันใช่คำว่า KO เหรอวะ เหมือนจะไม่ใช่คำว่า KO แล้วก็เอฟเฟกต์ฆ่านะครับนะเอฟเฟกต์ warp เป็นไงวะ สงสารตาแม่ปลาบูอะไรอย่างงี้ป่ะ อ่ะ นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะแล้วก็สติกเกอร์สติกเกอร์ได้อยู่ พี่จะเอาให้หมดเลย นะครับสุ่มทีละ450ครับ450แรกครับไป โอ้เอฟเฟกต์สุ่มนี่ยังสวยอุ้ยได้สติกเกอร์เลยอ่ะ ได้สติกเกอร์เลยสุ่มครั้งแรกก็ได้สติกเกอร์แล้ว450ครับชิวๆครับ นะได้สติกเกอร์แล้วก็ได้20 20 2อัน3อันโอ้คุ้มนะพี่ได้20เยอะมากเลยพี่ได้23อันถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะกดอีกครับ พี่ว่าโดนน้อยว่ะ เนี่ยได้สติกเกอร์อีกแล้วทำไมสติกเกอร์มาเยอะวะเอาสติกเกอร์เปลี่ยนเป็นแค่9เอง กากมากเลย900แล้วนะครับมาดูฮะสุ่มครั้งต่อไปครับ ชึบปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยสติกเกอร์มึงมาเยอะเกินไปแล้วรอบนี้เริ่มเกลือแล้วเนี่ยเหลือ20แค่อันเดียวเอง ไปนะครับรอบที่4ครับ1,100 1,800เพชรครับ เฮ้ยสถานการณ์ดูเช็คก่อน 1,800 เพชรแล้วเราได้อะไรมาบ้างครับ อะไรเนี่ยไม่เอาน้อย โอ้ได้อันนี้เอานี้ปลาตัวนี้สวยกว่า 1,800 เพชรเราได้มา400โอ้ตัวหนึ่งก็ตกประมาณเกือบ 3,600 ได้นะ เรามีตั๋ว1ใบครับไป เกม Mobile Legends ครับโอ้โหเอ้ยทำไม10เยอะจังวะรอบนี้10ล้วนๆเลยเฮ้ยสถานการณ์เหมือนไม่ค่อยดีแล้วว่ะ <laughs> สถานการณ์เหมือนไม่ค่อยดีแล้วว่ะ นะครับ 2,700 ครับ 2,700 เพชรครับ 2,700 เพชรใกล้เคียงยัง600แล้ว645แล้วใกล้เคียงอยู่นะใกล้เคียงอยู่นะ รับของฟรีก่อน โอ้ได้แต่ไอปลาน่ะ นะ645ครับไป เริ่มเกลือว่ะเมื่อกี้ยังดีอยู่เลยโอ้ยได้จากสติกเกอร์ล้วนๆเลยว่ะแบบไม่มีอย่างอื่นให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย22อันครับรอบนี้น่าจะโอเคอยู่ครับ แม่ได้มา753ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะประมาณ 3,600 อันนี้สุ่มไปแล้วประมาณ 3,600 3,600 ขาดอีกประมาณ40นิดๆนะครับไม่เป็นไรครับพี่สุ่มให้ได้2ตัวเลย2ตัวมันทั้งหมด 1,600 นะครับไปต่อครับเอาให้ได้ 1,600 เลย ไม่มีอย่างอื่นจริงดิอ่ะไปต่อครับ นะ 4,500 ครับ เฮ้ยมาแล้ว เอฟเฟกต์สังหารมา1ครับโอเคดีขึ้นนิดนึงดีขึ้นนิดนึงเอฟเฟกต์สังหารมา1ไปต่อครับ 4,500 แล้วอันนี้เกือบ 5,000 แล้ว นะฮะโอ้โห 4,500 เป็น 5,400 ครับรอบนี้จะเป็น 5,400 ครับ เฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่าหนักหน่วงวะ 5,400 ครับยังไม่เห็นมีอะไรนอกจากเอฟเฟกต์ค่ามานะครับสุ่มรอบต่อไปจะเป็น 5,800 นะครับ 5,850 ครับ เฮ้ย20เยอะอยู่แต่ว่าสถานการณ์ไม่ดีเลยอะทำไมมันเค็มๆยังไงไม่รู้อ่ะ 5,800 5,850นะครับบวกกับรอบนี้เป็นเท่าไหร่วะ96 54อ่ะ 6,300 นะครับ ชูวิง เฮ้ยโอเคอยู่นะเดี๋ยวด่วน 6,300 เราได้มาเท่าไหร่แล้ว เฉียดเฉียดว่ะได้มาเฉียดเฉียดว่ะ เอานี้พี่ชอบปลาสีชมพูปลาสีไอ้นี่แม่งเหมือนเตารีด นะครับ ตอนนี้หมดไปประมาณ 6,300 เพชรนะครับ 6,300 เพชรนี้ได้มา 1,300 ก็ยังไม่ครบนะครับขาดอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ 1,600 นะครับขาดอีกประมาณ200 นิดๆนะครับไปต่อครับ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ 6,300 นะครับโอ้เดี๋ยวไปค่อยไปคิดทีเดียวตอนนี้อยู่ประมาณ 6,700 แล้ว เนี่ยประมาณ 7,000 แล้วรอบนี้ประมาณ 7,000 แล้ว ฮะ ขาดอีก58ครับ ไม่หวานว่ะ ไม่หวานสักเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันขาดอีก58แต่ว่าพี่สุ่มอีกรอบนึงเลยเพราะว่ายังไงพี่ก็ต้อง แลกอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับอ่ะนะฮะตอนนี้เราได้ทั้งหมด2 skin แล้วนะครับ 1,657 เพชรนะ 6,157 นะครับเราได้2 skin แล้วมาดูกันครับว่าเพชรเราหายไปเท่าไหร่นะครับกับการเสีย2 skin นะครับน้ำตาจะไหลลบนะครับ62 414เสียไป 7,064 เพชรครับ